ใครจะไปคิดล่ะครับว่าเจอสิ่งนี้ในน้ำพริกปูม้าบังเทศ เจอแบบนี้ผมต้องทำยังไงดีครับ ยิ่งตักยิ่งเจอ ตักออกเท่าไหร่ก็ไม่หมดสักที มีลูกค้าหลายรายทักมาบ่นกับแอดมินหนักมากนะครับว่าในขวดน้ำพริกแบรนด์บังเทศเนี่ยยิ่งตักยิ่งเจอ ตักจนใกล้จะหมดขวดแล้ว ก็ยังมีอยู่อีก ไม่ใช่แค่ขวดเดียวนะครับที่เจอ เจอทุกขวดเลยก็ว่าได้ ผมได้ยินลูกค้าพูดแบบนี้ ผมก็เริ่มไม่สบายใจแล้วล่ะครับ เลยรีบถามกลับไปว่าสิ่งที่อยู่ในขวดน้ำพริกของบังเทศเนี่ยมันคืออะไรเหรอครับทำไมถึงมีทุกขวดเลย และคำตอบที่ได้กลับมาจากลูกค้าก็คือ ยิ่งตักก็ยิ่งเจอ ไข่ปูม้าเป็นก้อนๆ เน้นๆ เนื้อปูเป็นเส้นๆ ตักเท่าไหร่ก็ไม่หมดสักที ทางร้านทำให้มาจุกๆ มากๆ ยิ่งน้ำพริกไข่ปูม้าเนี่ยตักทุกคำเจอไข่ปูม้าทุกคำรสชาติกลมกล่อมถูกปากคนรักสุขภาพสุดๆ ไม่มีสารกันบูดไม่ใส่ผงชูรสและไม่มีไขมันทราน ผมได้ยินลูกค้าตอบกลับแบบนี้แล้วก็รู้สึกโล่งใจมากๆเลยนะครับเพราะเราใส่ใจทุกขั้นตอนการผลิตตั้งแต่หาวัตถุดิบจนถึงส่งให้กับลูกค้า ผมเชื่อเสมอว่าถ้าเราทุกคนได้รับสิ่งดีๆเนี่ยวัตถุดิบที่ดีจากเราทุกคนจะ happy และอร่อยกับการได้ลิ้มลองรสชาติน้ำพริกปูม้าจากบังเทศแน่นอน ถ้าหากใครสนใจสั่งน้ำพริกปูม้าเนี่ยสามารถกดตรงตะกร้าได้เลยนะครับ สามารถทักข้อความมาได้เลยนะครับ